สวัสดีค่ะ
เอแฟร์ยาวมากวันนี้
เอแฟร์ ร้อยห้าสิบร้านค้ายาวมากเลยค่ะ เป็นหนึ่งกิโลได้เปล่าคะ เออเนี่ยฝั่งโน้นห้าร้อยเมตร ฝั่งนี้ห้าร้อยเมตรนะอานะคะ
เป็นไงบ้างร้านที่มา
ร้านที่มาคัดสรรอย่างดีแล้วก็เติมความอร่อยมาอีก ร้านไหนที่ยังไม่เคยมาแต่อร่อยมากขึ้น ก็เอามาใส่อย่างเดียค่ะ นอกจากเติมร้านค้าแล้วยังเติมศิลปินด้วยอย่างเดียค่ะ จะทำ line up บางวันให้ขึ้นบนเวทีสามวงก็มีค่ะ อย่างเช่นเหมือนมีบางวันทางน้องเก่งน้องน้ำปิงมา แล้วก็ต่อด้วยก้านตองทุ่งเงินเนี่ยเดียค่ะ คือเช็ค line up จาก ไอ จี พี่เอได้เลย ให้เหมือนเดินอยู่ที่ festival ที่มีดนตรีด้วยมีอาหารด้วย ให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนได้มาเดินอยู่บ้านพี่เอเพราะบ้านพี่เอเป็นบ้านแห่งความสนุกแห่งเสียงเพลง
ครับ ใช่ครับผม
แห่งความสวยความงาม
ใช่ครับ
ให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นดาราได้มาเดินในงานพี่เอ
ใช่
และเดี๋ยวพี่เอ
คือมางานนี้ได้รู้เลยว่าการเป็นเด็กพี่พี่เอศุภชัยเป็นยังไงครับผม
อ่ามางานนี้แล้วจะรู้เลยว่าเป็นเด็กพี่เอเป็นยังไง คือหนึ่งได้กินอาหารอร่อยสองได้เจอแม่ที่แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านได้แต่งตัวแปลกทุกวันเลยอย่างเนี้ยค่ะนะครับ
ใช่
สวยใช่ไหมลูกเห็นไหม
สวย และได้กินอาหารอร่อยด้วยครับทุกคน
อย่างร้านใหม่ๆที่เข้ามามีอะไรบ้างที่พี่เอรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้มาลองชิมกันหรืออยากให้มาลอง
อยากให้มาลองชิมทุกร้านเลยลูกแม่จะระบุร้านใดร้านหนึ่งไม่ได้เพราะว่าทุกคนเป็นลูกแม่หมดทุกร้านเลย แต่เอ่อทางไม่อยากบอกว่าครัวบ้านเอมาแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะคะเหมือนขายร้านตัวเองนะคะ แต่ร้านอื่นนะคะ เหมือนยกยกมาหลายละทุก ๆ แบบทุก ๆ บทบาทอยากให้ทุกคนมาดูนะคะ
เอออาเจมส์รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเห็นโอ้โหแรกในวันนี้
ขอให้พี่บ่าวามาด้วยสวัสดีค่ะเป็นเกียรติ
มาครับผมคือผมบอกเลยว่า คือการที่ผมอยู่กับพี่เอมาตั้งแต่เด็กอะพี่เอเขาสอนตลอดว่าต้องกินให้ได้ทุกอย่างแล้วเรา
ใช่
แล้วทุกอย่างที่ว่าเนี่ยอร่อยหมดทุกอย่างครับผมเพราะฉะนั้นการที่พี่เอคัดมาแล้วผมมั่นใจเลยว่าอร่อยแน่ๆครับร้อยห้าสิบร้านที่ว่าเนี่ยครับผม
อืม คือน้อง น้องเจมอ่ะแม่เจอมาจากฮ่องกงใช่ป่ะคะแล้วเอามาอยู่บ้านแม่ครั้งแรกแม่สอนให้กินอาหารใต้เลย วันนี้เรามีเอกชัยนะคะ อาหารใต้พริกแกงอร่อยนะพี่เจมนะ
อืม ครับผม
มีหมดทุกร้านเลย ใต้อย่างเดียวไม่พอมีเหนือ
ครับ
และมีอีสานด้วย เพราะฉะนั้นแม่สอนให้ลูกกินอาหารได้ทุกภาคที่บ้าน
ครับ
วันนี้แหละแม่จะ
ใช่
test ว่าลูกกินได้จริงไหม
จัดเลยครับ
ลืมไปหรือยังนะพี่พายนะ
ไม่ลืมครับผม
วันนี้ต้องจัดนะ
ได้เลยครับผม
แสดงว่าเจเป็นคนไม่กินเผ็ดมาก่อนหน้านี้ตอนอยู่ฮ่องกง
อาจจะไม่ได้เผ็ดขนาดที่ขนาดนี้
ตอนนั้นกินแล้วร้องไห้ กินแล้วร้องไห้
ครั้งแรกคือกินแล้วร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็คือ
คือไม่ได้ร้องไห้แบบนั้นคือมันเผ็ดแล้วมัน
ใช่มันร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้ำตามันไหลใช่
คือ
ตอนนั้นเราเต็มใจกินหรือเราโดนบังคับ
อยากลองครับเพราะว่าเพราะว่าเราเห็นพี่ๆเขากินเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพี่เอบอกว่าเราต้องกินให้ได้เราก็เลยกินบ้าง
ตอนนั้นเหมือนพี่มาริโอชอบกินผัดเออพริกแกงสตอกุ้ง
ใช่นั่นแหละครับ
และพี่เจมส์ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมรุ่นพี่กินได้แล้วทำไมเราจะกินไม่ได้เขาก็นั่งกินอยู่คนเดียวแล้วแม่ลงมาจากข้างบน
ใช่
แล้วก็เห็นได้ยินเสียงซึนๆนึกว่ากุมารทองร้องไห้
นั่งร้องไห้
ปรากฏว่าหันไปดูพี่เจมส์อะค่ะ แล้วพี่เอบอกว่าพี่เจมส์ฝืนกินแต่ฝืนเหรอไม่ครับพี่เอผมอยากผมมันอร่อย แต่ผมผมว่ามันก็เผ็ดพี่พายอย่างเนี้ย
ใช่ ก็เผ็ดดีครับจริง
หรือว่ามันกินกินวันนั้นเลยดังมาถึงวันนี้
อาจจะก็สาธุ
ใช่
ไม่เพราะว่าทุกคนกินแกงเผ็ดของพี่เอคือดังทุกคน
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ก็ครัวบ้านเอนอกจากสร้างรายได้แล้วยังสร้างซุปตาด้วยอย่างเนี้ย
ใช่ ครับผมใช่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 
อ่ะ
อาพายล่ะครับเป็นไงบ้าง
ไป
พี่พาย
วันนี้ดีใจมากที่มีโอกาสมาฝากท้องกับบ้านของ พี่เอคือพี่เอบอกว่าทุกคนที่เนี่ยเป็นลูกพี่เอหมดเลยหนูก็รู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้แหละเรามีโอกาสได้ชิมแล้วว่าสิ่งที่พี่เอคัดเลือกมามันต้องดีมากๆ
ใช่
ครับ
แล้วก็ดีใจมากคือร้านเยอะกว่าที่หนูคิดไว้เยอะมากๆเลยค่ะก็อยากฝากให้ทุกคนแบบมาดูกันใช่
ใช่ครับ งานยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ลูกพายถ้าแม่เอจะสอนซิกให้เล็กน้อยนะเราอยากโชว์ว่าเราทำกับข้าวอร่อยให้ให้แฟนเห็นอ่ะลูก
เดี๋ยววันนี้
ค่ะ
แอบซื้อในเอแฟร์ไปเลยแล้วลูกก็ไปเทใส่ถ้วยแล้วลูกก็บอกว่าทำเองเมื่อกี้ทำ
ไม่งั้นพี่เอแนะนำพายเลยว่าถ้าต้องเมนูไหนมัดใจเจมมา
อร่อยมาก
พี่เอว่าพี่เจมมาน่าจะชอบกินเอ่ออาหารใต้เพราะว่าเขาอยู่กับแม่มานานเขาชอบกินผัดพริกแกงสตอนะลูกนะแกงไตปลาเขาก็กินได้นะลูกแล้วพวกมีพวกหมูหันอะไรอย่างเนี้ยมีหมดเลยในงานแม่
ค่ะ ค่ะ งั้นหนูแบบว่าติดต่อครัวบ้านเอได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวหนูไปบอกว่าหนูเป็นคนทำเอง
ได้เลยลูก ได้เอาเขาจำฝีมือ
เขาจะจับเขาจะจับฝีมือแม่ได้ไหม
เขาจำได้อันนั้นลูกลูกต้องเอาร้านที่เขาไม่เคยกินเนี่ยเนี้ยแล้วลูกก็บอกว่าเนี่ยเป็นฝีมือลูกเองไอ้เนี้ย
โอเคโอเค
ครับผม
นะนะนี่เป็นทริคเล็กๆให้กับทุกคนเลยนะคะไอ้เนี้ยอยากมัดใจไอ้เนี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ ครับผม
อ่ะอย่างวันนี้มาที่ฟิวเจอร์รังสิตแล้วจัดถึงตรงไหนอะไรยังไงพี่เออธิบายพื้นที่ตรงไหน
จริงๆมาฟิวเจอร์รังสิตเนี่ยเหมือนกับกับบ้านที่เราเคยอยู่เพราะเมื่อก่อนพี่เอเปิดร้านอาหารอีสานตำแหลที่นี่
ครับ ทำแหละ ใช่ครับ
ก็อยู่ละแวกชั้นนี้เลยค่ะชั้นชั้นที่เราจัดอยู่
ครับ ใช่
เลย เอ็ม เค ไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะพี่เอจัดตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้า line up ศิลปินนะคะเช็คได้ใน
ครับผม
ไอ จี พี่เอหรือว่าในเอ่อในเพจของเอ่อฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะเดี๋ยวเราจะบอกทุกวันเลย
มีโปรโมชั่นด้วยนี่ป่ะพี่เอทุกห้าโมง
ของ ใช่เราจะมีช่วง flash sale นะคะเดี๋ยวจะประกาศว่าช่วงห้าโมงหกโมงอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีทุกร้านลดราคา
อ่า ครับ อืม
บางทีร้านพี่เอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะพี่เจบางวันนะคะไม่ได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะนะคะอะไรประมาณนั้นนะ
ว้าว ใช่ครับ ครับผม ใช่
อ่ะให้เจมมากับน้องพายฝากเชิญชวนมาเดินตลาดกับเรา
คะ
ก็เชิญชวนด้วยนะครับมาลืมมาเอแฟร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าจากที่ผมรู้จักพี่เอเนี่ยอาหารอร่อยแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญคือได้มาเจอพี่เอด้วยเราได้มาเจอความสนุกความบันเทิงที่พี่เอจัดมาให้ทุกคนด้วยมายังไงก็คุ้มนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเอแฟร์นะครับผม
ได้ค่ะบอกเลยว่าทั้งอิ่มอร่อยทั้ง
พี่พาย
entertain ครบทุกอย่างเลยนะคะ เก้า ตุลาถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ
บีนะ
ชั้นนี้เขาเรียกชั้นอะไรนะลูก
บีชั้น
ชั้น
ชั้นบีนะคะชั้นบีค่ะ
บีครับผมฝั่งตรงข้ามเอ็ม เคนะครับผม
ทั้งโซนเลย
ใช่ ทั้งโซนชั้นบี
โซนเลย
คือลงมาหนูบอกเลยว่าเห็นชุดพี่เอก่อนแน่นอน
เลย เห็นชุดพี่เอ
ใช
ใช่ครับผม่
เห็นชุดพี่เอเห็นหัวทองขายาวๆเดินอ่ยู่ถ้าหาไม่เจอสังเกตหัวทองขายาวๆเห็นเลยนั่นแหละค่ะคือเอแฟร์ค่ะ
ใช ใช่แล้ว
ค่ะดารามาร้องเพลงหลายคนแล้วนะคะที่เราติดต่อกันไปตอนนี้มีน้องตั๊กแตนชลดามีน้องก้านตองนะคะมีน้องเอ่อน้องเปเก่งน้ำปิงอย่างเดียค่ะแล้วก็อีกมากมายนะคะอย่างเดียค่ะแล้วพี่อ้ำก็บอกว่ากำลังเช็คคิวว่างให้อยู่นะคะพี่อ้ำกรุณามาให้พี่เอด้วยนะคะเมื่อกี้เพิ่งคุยโทรศัพท์กันเดี๋ยวพี่อ้ำจะมาเดินให้ฟิวเจอร์หนึ่งวันเดี๋ยวพี่เอจะบอกนะคะว่าวันไหนต้องพูดหวานๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเดี๋ยวอ้ำอ้ำเห็นแล้วหมั่นไส้เราก็ต้องพูดแบบอ้อนวอนนี่เดี๋ยวค่ะนะคะ
ใช่ครับ พี่อ้ำอย่าลืมมางานพี่เอนะครับ
นะพี่อ้ำนะพี่อ้ำนะเจอกันชาว เอฟ ซี รังสิตจะได้เจอพี่อ้ำด้วยนะคะพี่อ้ำขาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลูกสัมภาษณ์เจมากับน้องพายต่อ
ได้
อ่ะ insert ค่ะ
สามคนครับมีความ